ไปกันใหญ่แล้ว
ขอต้อนรับพี่ฮายอาภาพร
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะลูกๆ ขอบคุณ
ขอบคุณครับแม่
ต้องบอกว่าลูกๆเลยนะลูกเนาะ
ลูกเลยเหรอครับ
โอ้โห เก่งมาก จะรีบเก็บทำไมล่ะจะนั่ง
ยืนก่อนแม่แป๊บเดียว
อ๋อยืนก่อนแล้ว นิดเดียวนะลูกนะโอเค
ใช่ครับ
โอเค
เอ้ย
แม่ ตอนให้แม่ทักทายชาวเบลูก้าหน่อย
ไม่ได้คุย
เอาเป็นแบบสไตล์แม่ สไตล์แบบพุ่งแบบแม่แบบ
แบบ
เด็ดๆเลย
แม่เลยเหรอลูก
แบบตัวแม่ครับตัวมัม
ครับแม่
แต่เท่าที่แม่ดูนี่รุ่นลูกแม่หมดเลยนะลูกนะ ก็กราบสวัสดีนะคะ สวัสดี โอ้โห ต้องบอกอบอุ่นมากตั้งแต่ เมื่อวานแม่แอบส่องดู
ครับ
โอ้โห เก้าอี้ทำไมเขาเยอะจัง ในใจแม่คิดนะ ทีขนาดนี้เราก็จะนั่งยังไง พอมาวันนี้เก้าอี้ไม่มีว่างเลยค่ะ สักตัวปรบมือให้กับตัวเองหน่อยแล้ว โหยเหนียวแน่นมาก แล้วตอนแม่ขับรถมาจอดแม่เห็นวาง
ครับ
โอ้โห แบงค์เต็มไปหมดเลย แม่อยากได้แบบนั้นมั่งอะ
แม่
นะ
แม่ต้องตกแม่ต้องตกแม่ต้องตกไปลูกเอ้ยตกไปตกไปลูกอะไรตกไปแม่
นั่นของ ตก อะไรนะลูก
แม่ต้องตก
อ๋อ ตกเหยื่อแล้วลูกเหรอรุ่นแม่ยังตกได้แล้วเมนจะหมดแล้วนะลูกนะ
ใช่ครับ คนละ
อันนั้นตกไข่ครับแม่
แม่คนละตกครับ
แล้ว
หนู
คนละตก
ตกครับ
ว่าวัยฮอร์โมนกำลังมา แต่แม่วัยฮอร์โมนกำลังไปลูก โอ้ขอบคุณมากนะคะ
แต่แม่
ขอบคุณทางบริษัทมากที่เปิดโอกาสให้กับ แม่มาได้มีโอกาสมาไม่ได้แอบดู
ครับ
ผลงานของลูกๆ
จริงเหรอแม่
ใช่
แม่รู้จักพวกเราใช่ไหม
แม่มี Netflix ด้วย แล้วแม่ก็แอบดูแม่ชอบฉากเวลาหนูเอาลิ้นพันกันนะลูก
แม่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 ไม่ถึงแม่รู้เรื่องอะไร
แม่แกะก่อนแม่แกะออกมาก่อน
อ๋อเหรอ
ไม่มีพันแม่ต้องพันเอาแกะออกมาก่อนครับแม่
โอ้โหถ้ารุ่นแม่ไปทำอย่างนั้นแม่ว่าฟันปลอมต้องหลุดออกมาแน่ๆเลยอ่ะ
มีลื่น
โอ้ happy มาก
แต่ว่าพวกเราชื่นชอบพี่ฮายมานานมากๆเรียกขออนุญาต
ครับ เพลงแม่
อยู่ใน
อยู่ใน
เกี่ยวข้องชีวิตของพวกเราของหนูเนี่ยเป็นคนที่หนูเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับ
ชีวิตประจำวัน
อ่าฮะ
พอหนูพลิกตัวไปพลิกตัวมาเพลงแม่ขึ้นเลย
เหมาะกับเพลงไหนครับ
น้องนอนไม่หลับ หัวใจแล้วมันกระซับกระซ่าย ว้ายมันก็ตกใจตื่นอย่างเงี้ยแล้วเหรอ
แม่ผมก็มีอ่ะ
นี่ก็มีแม่
ยังไงครับตอนผมมาซ้อมคอนเสิร์ตอ่ะ
เพลงอะไรเพลงอะไร
ผมก็ อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
เสียอารมณ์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 เสีย
มันนาโมโหมันนาโมโหหัวใจอะไร
นาโมโหมันนาโมโห โอ้ทันทุกคนเลยเหรอลูก
มีอีกครับ
นี่ผมก็มี ไหม มี
ช็อตอยู่ช็อตอยู่มีไหม
น้องกันเนี่ยเป็นคนชอบช้อปปิ้งมากแล้วทุกคนเตือนแล้วว่า
เพลงอะไรครับ
หยุดช้อปปิ้งได้แล้ว
ครับ
อ๋อ ชอบช้อปปิ้งเหรอลูกเหรอ
น้องกันก็บอกว่าอ่ะเลิกแล้วค่ะ
หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ อ๋อยังหรอกค่ะไม่คิดมีใหม่แล้วค่ะ หนูมีเขาไหม
หนูมี เวลาที่หนู ไปเจอเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะฮะ
แล้วหนูแบบไม่ค่อยชอบหน้าเขา
เออ
หนูก็จะร้องเพลง
อีกดอกอีกดอกอีกดอก
อีกดอก ดอกอีกดอก
อีกดอก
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 อีก
อีกดอกอย่างนี้เหรอลูกเหรอ
แต่เป็นในใจนะแม่ในใจ
มันอยู่ในใจ
ในใจ
พูดดังไม่ได้ร้องดังไม่ได้
แต่จริงๆเราอยากจะหลุดคำนี้ออกมาแล้วเกิน
เราอยากจะอีกดอก
อีกดอกโอ้ย
อีกดอก
ไม่ใช่ไม่เขาส่งไปถึงนู่นเลยเพื่อนส่งไปถึงนู่น
กูเหรอ เลยไปเลยไป
ส่งไปไกลๆออกประตูไปเลยเหรอคะ
อ่า
อุ้ยคุ้มเหมือนกันนะจ้างมานิดเดียวได้ทั้งสายเพลงเลย
เฮ้ยจริง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะลูกนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับพอคิดถึง part ลูกทุ่งเราก็คิดถึงคนอื่นไม่ได้เลยครับ
คือเรา ใช่เพราะว่า
โอ้ขอบคุณ
ลูกทุ่งวาไรตี้อะครับ
ค่ะ
มีคนเดียวเท่านั้นครับ
นะ
แม่เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ
ถ้าหนูจะจัดอีกหนูเซ็นสัญญาไว้ก่อนเลยไหมลูกเดี๋ยวแม่มัดจำไว้
อ๋อ
แม่จะมาอีก
ได้เลย
เอาแบบยาวๆไปเลยอ่ะ
หนู
ยาวๆ
เดี๋ยวแม่มัดจำหนูไว้นะหนูไม่ต้องมัดจำแม่
ครับแม่
แม่อยากมาคนเยอะๆแบบนี้
แม่ หนูจ้างแม่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอแต่ไม่เป็นไร
ใช่
แต่แม่จะมาจำหนู
แม่กลัวหนูคืนคิว
โอเค
นะลูกนะ
เดี๋ยวเราคุยกับพี่ถาเลยแม่พี่ถาแม่จำชื่อไว้พี่ถา
โอเคโอเค พี่ถาพี่ถาค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับแม่
บอกเลย ได้ยินแค่ชื่อก็รู้เลยว่าพี่สาเป็นคนน่ารักมาก
โอ้โห มาตับนี้เลย
สุดยอด
สุดยอด
นะ
สุดยอด
โอเค
ครับผม
ขอบคุณนะลูกนะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ
ครับ
ขอบคุณค่
พี่ไฮอาภาพร
อาภาพร
ะ
นครสวรรค์ครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่ต้องหยุดก่อนแม่เพราะว่าหนูจะไปเอาของมามอบให้แม่
เหรอลูกเหรอ
ใช่
แม่หาทางเข้าไม่ถูกแล้วลูกเมื่อกี้แม่ออกทางไหนแม่แก่แล้วลูก
อยู่ไหนอะ
ไปทางนั้นก็ได้ครับแม่
ไปทางโน้นเหรอลูกเหรอ
ทางนั้นครับแม่
ไปเลยนะลูกนะเขาจะเอาอะไรมาให้แม่
โอ้ เชิญครับเชิญครับ
อะไรลูก อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
อุ๊ย
แม่รอนี้แหละแม่รอนี้แหละ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยนี่
เอาแม่มารับเหรอเอาให้แม่รับให้แม่รับ
แม่ต้องไปด้วย ใครอะใครอะหมอปลาเหรอ
ได้ เขาบอกตบปาก
อ๋อพี่อุ๊บโอ๊ยไม่ใช่ อาจารย์เป็นหนึ่งขอบคุณค่ะแอบมาดูน้องด้วย
ขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณ
อาจารย์ขึ้นมาดูดวงให้ก่อนได้ไหม
ดูด้วยกัน รวยทุกคน
ขอบคุณครับ
โอ้โหน่ารัก ขอบคุณนะคะอาจารย์
นาฬิกาสวยนะครับอาจารย์
ไอ้นี่มึงโจรแล้วมึงโจรแล้วลูก
เลสวย นาฬิกาเรือนนี้30 กว่าล้านเท่าที่ฉันมองนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับคุณครับแม่
ไปแม่เดี๋ยวพาไปส่ง มันมืด
เตะทางนี้นะ